เข้าไปมาเทลครับมาเติมเซซิเลียนด้านหลังนากาโตะครับพยายามที่จะโซนให้กับเพื่อนก่อนครับเพราะหลิงกำลังจะเคลียร์เตาอยู่ดูแลให้หลิงหน่อยด้านของวีจง เวียดนามก็มาเหมือนกันสีของเวียดนามเดี๋ยวดูว่าใครจะได้เตาเลยครับเรียบร้อยครับหลิงได้เตาไปแล้วไฟกันเลยครับด้านบนเบียร์วีจงลุยอยู่ด้านเซซิเลียนเดียลอสครับใจดาวไปเข้าไปมาทิวแอร์ไลน์สตันใส่วีจงยังไม่เกิดอะไรกันขึ้นยังไม่มีใครตายแต่ว่าด้านล่างเนี่ยคาริน่ากับหลิงดวลกันอยู่ด้านบนก็บวกกันเหมือนกันเอาวีจงโดนเข้าไปคาริน่าเก็บหลิงได้สังอันเลยครับทางด้านของโกซู แล้วเป็นอีฟเก็บมอสโกได้เล่นบอลเวียดนาม ก็สามารถ นี่ก็ นักกีฬาของเวียดนามก็พร้อมแล้วนะครับก็เริ่มเข้ามาแล้วได้มาเกมหนึ่งแล้วกันอารีนาได้เกมเดียวเนาะสปป.ลาววันนี้ ได้เกมเดียวเท่านั้นนะครับสปป.ลาวรวดเร็วมากนะสปป.ลาวเปิดฮาคินะฮะเก็บไป 2-0 แล้วนะครับ <laughs> ฮาคิของสปป.ลาว 2-0 เลย นะครับ <coughs> ตอนนี้สปป.ลาวก็นำไปแล้ว 2-0 ครับนี่เกมสุดท้ายแล้วครับ เอ้าเชิญครับ ตอนนี้ก็นักกีฬาก็น่าจะเข้าไปในสนามแล้วครับเกมสุดท้ายของสปป.ลาวแล้วครับ support คนใหม่ของเรานะครับไอ้ let's go เกมสุดท้ายแล้วไปลุยกันเลย ระหว่างได้เขาเวียดนามกับสปป.ลาวนะครับ โอ้โหเซซิเลียนครับ กลับมาเป็นซิซิเลียนครับเวียดนาม ก็มาแล้วครับท่านครับในเกมที่3ครับสปป.ลาวกับด้านของเวียดนาม เกมเริ่มครับทางด้านของสปป.ลาวกับเวียดนามมาแล้ว
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
ขอบคุณ75ดวงครับ จังเป็นขอบคุณมาก ฝั่งด้านของสปป.ลาวครับตรงกลางมีเอฟครับชาดูบิจากเคเคครับใหญ่โกครับเล่นเป็นหลิงครับด้านบอลเป็นกอซ่าเล่นชูจากเคเคหลังมีคริสคิโมจิจากเอฟและข้างล่างเป็นนากาโตะเลยครับโอ้โหเป็นนากาโตะเล่นด้านของวีจงเวียดนามเนี่ยด้านล่างเป็นเดียรอสครับวีวอจากยูวีเลนกลางมีหน้าของทัสลันเล่นมาเทล แล้วก็มีหน้าของครอสกองโคโว มาจาก VGC ครับเล่นเซซิเลียนครับข้างหลังมีคาริน่าครับโกซูครับด้านบนเป็นมอสโกแลมเพรสครับโอ้ first blood แรกเอาก่อนเลยครับจากนั้นตัวเกมแรกก็เดียรอสส่งไปสปป.ลาวก็ยังรักษามาตรฐานในการ เล่น Mobile Legends ในเวลาที่เจอกับประเทศต่างๆเนี่ยสปป.ลาวค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากๆครับเกมนี้เนี่ยสปป.ลาวอัตราต่อรองของสปป.ลาวเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะฮะตอนนี้ไหลมาเป็น 4-1 แล้ว สกอร์ kill มาเป็น1-0เลยครับสำหรับ first blood แรกครับอวีจงเข้าไปเลยโอ้เซซิเลียนครับต้องถอยครับซ้ายมีมาเทล พยายามที่จะเปิด damage skill เข้าไปครับเซซิเลียนเลือด low อวีจงเก็บด้านเซซิเลียนออกไปมาทิวด้านในไล่
Düşman katledildi.
มาทิวอยู่เลยครับอวีจง ในป่าลุยกันแบบนี้เลยครับกรอซ่าเลือด low เลยครับโอ้แล้วมาทิวเรียบร้อยครับเก็บด้านของชูไปได้นากาโตอยู่ด้านซ้ายใหญ่โกตามมาเปิด
Takım arkadaşın katledildi.
damage สักเดียวรอสองคนของเวียดนามเวียดนามจะรอดไหมเพราะอวีจงกับหลิงเนี่ยดูจริงๆครับหลิงจะเก็บดาบสปาร์เก็บดาบมาทิวไปด้านล่างเนี่ยเป็นคาริน่าเก็บอวีจงออกไปได้ครับโอ้ว้ามาว้าวกลับไม่โกงแล้วตอนนี้หลิงเลือดโรมากๆคาริน่ามาโดน
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
slow โดยอีฟ เลนล่างมาถึงก็ดูเดือดเลยอะไรครับ เขี่ยเต่าอะไรครับ มาเทล เซซิเลียน กัปตันของเวียดนามครับโอ้โหแล้วเลินลุยมาเลยครับนากาโตครับ 3-1 ตรงนี้วีจงแกบินแล้วจะเอาเต่าด้วยเวียดนามเปิดแบสคิวไปมีอีฟลอซอยด้วยครับอวีจงก็เคลียร์ผู้เล่นของเวียดนามไปได้แต่ว่าเวียดนามก็จัดการผู้เล่นของสปป.ลาวได้เหมือนกัน
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
slow ใส่ช้างโรวิสแล้วมีเดียลอสครับเปิดดาเบสกิลแล้วเป็นทางด้านของเดียลอสเกียวเก็บอีฟออกไป
Düşman 2'de 2 attı.
เวียดนามนำอยู่แล้วครับ โอ้เลนกลางครับชื่อ กรอซ่าจากแค่ โดนแบนลาเซลลอสออกไปเลยครับกรอซ่า ปกติก็จะเล่นลาเซลลอสลาครับ ขอบคุณนักกีฬาที่เข้ามาเล่นด้วยเลยครับ ในเลนกลางมาเชลเบิร์โดเบิร์ดดาวเอสกิลใส่ชูครับแล้วอีฟเนี่ยต้องถอยเข้าไปด้านหลังครับนี่คือเกมสุดท้ายของสปป.ลาวแล้วซิมเข้าไปสปป.ลาวนำอยู่ 2-0เลยครับโอ้และเดียร้อนด้านล่างไปต่อปวีจงครับ3คนของเวียดนามที่โถมขึ้นไปเล่นบอลโจเก็บมอสโกไปได้เล่นอยู่กับทีมงานของสปป.ลาวคาริน่าคิโมจิโดนเบิร์ดดาวเอสเกลเวียดนามดันเข้ามา3คนด้านบนเนี่ยลุยเละเลยครับแล้วมาทิวแอร์ไลน์สตันใส่คิโมจิแล้วเป็นมาทิวเก็บด้านของนี้ออกไปมาทิวคิวเก็บโชว์สปป.ลาวจะไหวไหมโอ้โหเวียดนามเกมนี้ดุจริงๆครับ ด้านบนเนี่ยโดนแก๊งกัน ดุเดือดจริงๆครับทีมงานจากด้านของเวียดนาม คาริน่าก็เป็น jungle หนึ่งเดียวตรงนี้ที่เคลียร์ creep รีบฟาร์มพยายามที่จะเก็บเงินให้เยอะที่สุดเลยครับ นากาโตครับ แอบป่าอยู่ แล้วเหมือนแล้วอีตรงเนี่ยน่าจะลังเลอยู่ครับแต่เลนกลางเนี่ยมีชูดัน wave อยู่หลังพีเอฟ เซซิเลียนโอ้โหเดิน มาเจอหลิงกำลังจะเคลียร์เต่าเลยครับซ้ายมีช้างดูบริสครับอีฟ slow ใส่เข้าไปมาเทลมาพร้อมกันตรงนี้หลิงเคลียร์เต่าไปได้วีจงวีเข้ามารอซ้อนทันทีครับแล้วเสีย flick เลยครับด้านเซซิเลียนและอีฟเดสเข้าไปชูเตะมาเป็นเซซิเลียนเนี่ยที่โดนวีจงแล้วเป็นชูเก็บมาเทลวีจงแล้วไปคิวเก็บคาริน่าออกไปครับ8-8แล้วนากาโตะข้างล่างยังไล่เดียร้อนไม่พักเลย โอ้เดี๋ยวลอสต้อง move เข้าไปด้านในแล้วครับวีจงเคลียร์เวลชาร์กเดวิส เดี๋ยวลอสครับ อยู่ด้านในโอ้อีฟก็ต้องถอยออกไปแล้วครับ ตอนนี้เนี่ย4 นาทีผ่านแล้วครับการเงินที่ 14,000 ต่อ 14,000 ครับ8-8ครับนี่คือเกมสุดท้ายแล้วครับของสปป.ลาวชาโดเวสโดด wave เข้าไปใส่หน้าตรงนี้มาเทลสายมีคารีนาเดี๋ยวต้องดูว่าคารีนาจะเข้าไป gank ไหมครับโอ้เดี๋ยวเลนล่างเดียลอสครับไปเกลอีจงได้อีกแล้วครับคารีนาเล่นอยู่กับริงส์ครับย้ายโกบาสตอยเกอร์มีมาเทล บินได้ stun ใส่หลิงทันทีกระโดดออกมาก่อนแล้วมีอีฟลอส cover อยู่ข้างๆอย่างห่วงขอซ่ามาเติมก็ไม่ทันละเลยครับ สปป.ลาวนำอยู่2เกมเซซีเคลียร์ tower เลนล่างหาอะไรเวียดนามเลือกที่จะเล่น tower ในล่างแล้วเดี๋ยวรอสเดินเข้าไปได้ไปครับมาเทลเสีย flick แล้วนากาโตะพยายามที่ดูเลือดชูด้านหลังมีกรอซ่าจากเคเคยัดใส่หน้าดาเรียรอสครับแล้วโดนไม่โดนตรงนี้เป็นทางด้านของชูครับเตะด้านของมาเทลลงไปเอาอีจงโอ้โหพยายามที่จะช่วยตรงนี้แต่ไม่ไหวครับเดียรอสเก็บลิงไปได้แล้วเป็นทางด้านของวีจงเก็บเดียรอสเกินแต่ว่าคารีน่ามาไหลยับยับตรงนี้ก็เก็บทางด้านของวีจงกับอีบอกไปถึง2ตัวอะไรครับ โอ้คารีน่าเวียดนาม ไม่ธรรมดาจริงๆเลยครับ ด่านบอลมอสโคปดาแพสครับโดนคลิกยิงหลอดไปคิโมจิจาก LL ถือว่าทำได้ดีเลยครับ เซซิเลียนครับไล่แล้วครับโอ้แล้ว flick เลยครับด้านของคิโมจิครับเครนส์ ก็เล่น play safe เลยครับก็ไม่เลือกที่จะบวกต่อเพราะว่ามีถึง2คนเลยครับพี่หนาวกรอซ่าจากเคเค ชูออกซ้ายลงกลางมีหลิงเข้ามา standby แล้วครับทีมการทดสอบเราครับ โอ้แต่ว่าจะต้องไปเล่นเต่าก่อนเลยครับ ต้องเคลียร์ object ใหญ่ออกไปก่อนมอสโคปป่าโดนลิงด้วยตัดมาเลนกลางครับชูจะหลวงครับโอ้แล้วเอาเซซิเลียนก่อนเลยครับเตะได้สวยครับด้านสองเราเก็บด้านเซซิเลียนออกไปคลีนยิงใส่เป็น double kill จากอีฟเลยครับแกมาเทลนานในเลนกลางเหลือคารีน่าตัวเดียวเลยครับทางด้านของเวียดนามครับ โอ้ตอนนี้เนี่ยเรา คือ เล่นดีมากๆเลยครับ เมื่อวานก็ถือว่าทำได้ดีมากๆตอนนี้ด้านบนครับเวียดนามโดนไปเรียบร้อยครับครินส์เก็บด้านของมอสโกออกไป
Düşman katledildi.
คิโมจิเดินไปเล่นบอลครับเดียรอสแอบอยู่ตรงทางด้านของเลนเต่าอยู่เลยครับแล้วเจอด้วยครับเดียรอสถอยออกไปมาเทลครับมาเติมเซซิเลียนด้านหลังนากาโตะครับพยายามที่จะซ้อนให้กับเพื่อนก่อนครับเพราะหลิงกำลังจะเคลียร์เต่าอยู่ดูแลให้หลิงหน่อยด้านของวีจง
Geri çekil.
เวียดนามก็มาเหมือนกันสีของเวียดนามเดี๋ยวดูว่าใครจะได้เตาเลยครับเรียบร้อยครับหลิงได้เตาไปแล้วไฟกันเลยครับด้านบนมีวีจงลุยอยู่ด้านเซซิเลียนเดียรอสครับใจดาวไปเข้าไปมาทิวแอร์ไลน์สตันใส่วีจงยังไม่เกิดอะไรกันขึ้นยังไม่มีใครตายแต่ว่าด้านล่างเนี่ยคาริน่ากับหลิงดวลกันอยู่ด้านบนก็บวกกันเหมือนกันเอาวีจงโดนไปคาริน่าเก็บหลิงได้สังอันเลยครับทางด้านของโกซู
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman seri katile bağladı. Seri katil.
แล้วเป็นอีฟเก็บมอสโกได้เล่นบอลเวียดนาม ก็สามารถกันใน เลนบนได้เซซิเลียนด้านหลังโดด slow โดยอีฟครับมีชูไวเลนอยู่กับมาเทลเลือด low มากๆครับแล้วหนีไม่พ้นเลยครับชูเตะตัดตับหลับคาตีนไปเลยและเป็น
Seri katil. 2'de 2.
double kill จากชูเก็บเซซิเลียนเดียรอสเทชูขึ้นไปเวียดนามสวนมาบ้างครับ
Buraya kadar.
1,000 คนวันนี้ครับ สวัสดีก็ดู 1,000 คนครับ คาริน่าเดินมาในเลนกลางชากระวิสโอ้โหแล้วแรงจริงครับโอ้แล้วแรงมากครับคาริน่าครับโดนไปสองดีล่วงเลยครับอีฟครับคิวจียิงไม่ทันอะไรครับโดนอันนี้แบบสเกลมากรอบริงโอ้โหแกแรงมากครับคาริน่าโกซูครับ โอ้โหอีฟครับ แรงจัดครับ โดนชุดเดียวหายเลยครับ โอ้ตอนนี้เวียดนาม โอ้พยายามที่จะ เก็บเงินกันอย่างต่อเนื่องแล้วเดฟแล้วครับ คงกลางสู่รอซ่า
Takım arkadaşın katledildi.
โอ้รอซ่าเล่นในเลนกลางเซซิได้อวิจงอีกแล้วข้างล่างมาเป็นริงครับใหญ่กรอบาสตองเกอร์ชาดวิสด่านบนชูเตะใส่มาทิวแล้วเรียบร้อยไหมมาทิวยังไงชูโดนไปก่อนเลยเอาเลยครับเดี๋ยวรอสเก็บได้ชัวไปหลิงรอด้านบนพยายามที่จะเข้าไปจิ้มทางด้านของเอสเลนแล้วเรียบร้อยครับหลิงเก็บด้านมาทิวเดียรอสเก็บหลิงคลินยิงทางด้านของเซซิเลียนโอ้ยต้องถอยเลยครับคลีน่ามาคลีน่าจะไปเล่นกับคิโมจิครับแต่เหมือนจะลังเลเลือกเป็นอีฟแทนเลยอีฟหล่นไปแล้วตรงนี้พยายามที่จะเล่นอย่างต่อเนื่องและเรียบร้อยครับอีฟเก็บทางด้านของคลีน่าไปครับ
Takım arkadaşın katledildi.
โอ้โหตอนนี้ฝั่งหน้าของสปป.ลาว ก็เริ่มที่จะ ดันสวนนะของเวียดนามมาบ้างแล้วครับการเงินตอนนี้สปป.ลาวนำแล้ว 31,000 เวียดนามเนี่ย 29,000 20-18แล้วครับ โอ้ครินส์ครับอยู่ด้านล่างครับคิวมัจีครับเล่นอยู่กับคาริน่าอย่าลืมนะครับมีการกายภาพนะครับเราต้องระวังนะครับคิวมัจีครับเราเล่นเลยครับคาริน่าไม่รอช้าครับเราใส่ทันทีไม่ใช่คาริน่าเป็นเดียรอดครับโอ้โหดูผิดเรียบคาริน่าอยู่นี่ครับแม่พยายามที่จะเคลียร์ใส่ด้านของบราโบตัดมาด้านล่างนะครับมาเทล เซซิเลียนมาแบบนี้เคลียร์ wave ก่อนเลยครับด้านบนชูเล่นกับมอสโก โอ้ช้างดูเบสเข้าซ้ายวิจงด้านบน ไปเลนกลาง3คนเลยครับมาทิโอ โกสูยังไง ยังไม่พออะไรครับยังไม่พออะไรครับต้องเคลียร์ wave เลยครับด้านบนของเวียดนาม ทีมครับช้างดูเบส ตอนนี้เนี่ยอวีจงก็ดัน wave ดันเลนบนให้สูงไว้ก่อนเลยครับส่วนด้านล่างเนี่ยหลิงก็เข้าไปป่วนป่าของเวียดนามสองเราต้องมาแล้วตรงนี้เคลียร์ทรัพยากรออกไปเลนกลางคลีน่ามาเลยครับเดี๋ยวต้องดูครับคลีน่าครับก่อซ่าน่าจะเห็นลายครับแล้วคลีน่าไปเจอนะของชูเอ้าชูน้องถอยครับคลีน่าอวีจงเริ่มเปิดไฟแล้วครับตรงนี้แล้วเรียบร้อยไหมไฟกันเดือดๆมาทิวก็เป็นโซนเราเป็นอวีจงที่ลุยเข้าไปลิงอันนี้แบสเกลจะเอามอสโกไปได้แล้วเสียทันทีครับคลีน่าเก็บได้วีจงไปเราเป็นดับเบิลเกลจากคลีน่าเก็บลิงไว้ได้5คนของเวียดนามก็มาเติมเลนกลางสองเราโดนแล้วมอสโกเก็บคลีนเลยครับชาโรบิต้องถอยแล้วกอซ่าพยายามที่จะ วาบกลับไปก่อนเลยครับนี่คือเกมสุดท้ายของสปป.ลาวกับเวียดนามแล้วเลยครับ โอ้โหเลนกลาง ก็มีดันมาจากเวียดนามส่วนหลอดเนี่ยเป็นแหลมเพรสนะครับอย่างด้านของมอสโกเนี่ยโซโล่ลอยออนไลน์ครับสปป.ลาวนี่ก็ชนะไป2เกมแล้วนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยเวียดนามต้องขอ1แต้มเพื่อกลับบ้าน มือเปล่าไม่ได้เวียดนาม จะสามารถทำได้หรือเปล่าครับหรือจะเป็นสปป.ลาว 3-0 เดี๋ยวต้องมาดูกัน ในเกมสุดท้ายของสปป.ลาวอะไรครับ อ้าวแล้วโดนทีมทันทีครับชูเล่นครับมอสโกครับแรมเพจครับก่อซ่าลุยคนเดียวไม่ไหวแล้วครับโอ้โหแล้วมันเยอะจริงๆครับตรงนั้นครับ หลอดดันเข้าไปเลนกลาง3คนของเวียดนามพยายามที่จะนำหลอดเข้ามาก่อนเลยครับในบ้านเนี่ยมีวีจงอยู่ครับเรื่องนั้นก็ตัวครับบินออกไปเล่นอยู่กับทีมงานเวียดนามเลนกลางมาทิวกับเดียรอสครับขบวนครับซอยครับด้านนี้เนี่ยมีมอสโกปาเดสกิลโดนครินส์กับอีฟน้ำจำ เอาไปตัดเวฟไปเล่นบอลเลยครับ75ดวงจากด้านของเต้ยครับขอบคุณมาก75ดวง โอ้แล้วมีคาริน่าอยู่ข้างบนด้วยเลยครับคาริน่าตอนนี้เนี่ยแรงมากแล้วมอสโคปนี่ก็เริ่มเกิดแล้วด้วยหลิงด้านบนนี่เคลียร์ tower เลยครับเรื่องใหญ่โกบาสตองครับ เดี๋ยวลอสเข้าไปจิ้มซอยหลิงต้องถอยออกไปหลิง warp ทันทีครับโอ้เดี๋ยวลงกลางเวียดนามมาเติมครับ3คน4คนของเวียดนาม เดียลอสตัด wave คืนได้แล้วมอสโคปนี่รีบเคลียร์ creep เลยครับขอบคุณลินดา75ด้วย แรมเพสครับ ขอบคุณมากเลยนะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากแล้วก็แชร์ด้วยเนี่ย เบิร์ดดาเมสเข้ามาครับคุณธีรศักดิ์75ด้วย คุณทุกคนเลยครับที่ส่งดาวเข้ามาครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามเพจเรามาด้วยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วด้านล่างมาแล้วมีประเด็นตรงนี้ไอ้อันเบสกิลไปไฟเดือดเดือดเลยเซซิเลียนแรงจัดจัดเก็บอีออกไปครับเซเลียนอะไรจะโดนลิงครับยายโกเก็บดาวเซเลียนมาได้วีจง
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
บินเข้ามาเลเซเลน่าเก็บครินส์ครับแล้วเป็นทางด้านของชูเก็บมอสโคเปิดดาเมจเข้าไปตรงนี้
Düşman seri katile katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
เรียบร้อยดับคิวจากคาริน่าเก็บลิงโอ้โหด้านบนกรอซ่าถอยมาไหวไม่ไหวเหลือคนเดียวแล้วเวียดนามมาเดือดจริงๆครับ75ดวงจาก
2'de 2 attı.
BM โอ้โหตึงจัดๆเลยครับเกมนี้ด้านของเวียดนามก่อซาอยู่ด้านในต้องถอยเลยครับมาทิวดามีเข้ามาด้านลึกเกินมีคลีน่าเคลียร์ tower อยู่ในเลนกลางด้านล่างมีเป็นเดียรอส โอ้เดียรอสเข้ามาตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าทีมงานของ เวียดนามเนี่ยมากันเยอะด้วยครับ3คนช่วยกันเคลียร์ tower เลนล่างอะไรครับ
Geri çekil.
กรอซ่าคิโมจิครับ มีอีฟเอาวีจงเดินเข้ามาในเลนกลางตัดมาที่คาริน่าตัวสำคัญของเวียดนามซึ่งตอนนี้เนี่ยเวียดนามกันแรงมากๆเลยครับ โอ้คาริน่าเดียล้อนี่แรงมากแล้วอย่าลืมนะครับยังมีทางด้านของมอสโควีครับด้านแรมเพจนะครับ แต่ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเลยครับขอบคุณเท้าไมส์มา75ด้วย
Toplan.
โรซูคาริน่า อยู่ในป่าด้านซ้ายครับวีจงบินเข้าไปโอ้แล้วนากาโตะเหมือนจะโซนรอก่อนแล้วไม่เห็นใครเอาหลอดครับเพราะว่าทีมงานจากเวียดนามนี่นิ่งรอเลยครับเดี๋ยวรอดูว่าดักจับยังไงคลินส์เลนกลางนี่ลิงครับใหญ่ก่อนครับคิโมจิครับชาลูเบส เข้ามาเป็นร่างแรมเพสครับโอ้แล้วป่าหอกมาเจอครับเห็นลายครับด้านเวียดนามเหมือนจะโถมไปที่เลนหลอดและจะเอาหลอดเลยไหมหรือจะเล่นอวีจงก่อนนากาโตะกำลังตกที่นั่งลำบากครับแล้วมาทิวบินเลยครับอวีจงต้องบินอย่างเดียวเลยครับอยู่ต่อไม่ได้ว่าเยอะเลยกัน มอสโคโซโล่หลอดในตัวที่2ตรงนี้แรมเพจน่าจะเคลียร์หลอดได้ครับแล้วเรียบร้อยครับหลอดเป็นของเวียดนามเลยครับ
Düşman lordu katletti.
ตรงกลางยายโกบาสตอนก็หลิงเข้าซ้าย5คนของ เวียดนามเริ่มที่จะ ไล่หาอะไรครับโอ้แล้วหลิงครับโดนมอสโคปานเป็นสกิลจากหลิงครับเรียบร้อยครับซิเลียนเก็บด้านหลิงออกไปเสียหายครับนักฆ่าโดนไปแล้วเดียลอสกับคลินขินกดกันใกล้หญิงสวนแล้วเดียลอสครับ
Takım arkadaşın katledildi.
คารินาโกรซู ตรงกลางมูฟมาที่เลสบัฟของสวเราหน้าบ้านเต็มไปด้วยผู้เล่นของเวียดนามเลยครับอวีจงโดนเข้าไปใส่ดาวเซเลียนครับแล้วชูกอซ่าเหมือนจะต้องเสียฟริกส์ลาวเข้ามาด้านในครับพยายามที่จะกัน tower เลนกลางให้ได้แต่กันไม่ได้ครับแล้วอีมเนี่ยอันเป็น skill ใส่หน้าของมอสโกมอสโกกดกันกายจะโดนคลินยิงหล่นไปเราสาวเราต้องกันหล่อได้แล้วเสียอีมทันทีเลยตรงนี้อีฟยัง
Düşman katledildi.
โอ้อีฟยังถอยมาได้ครับยังไม่ตายครับแล้วมาทิวไปบินใส่ปลดอมตะจากเซซิเลียจะหล่อตีบ้านเป็นอีฟเก็บดาวเซซิเลียนไปได้วีจงดูเลือดคาริน่าจะไหวไหมโกรซูถอยออกไปเวียดนามไม่สามารถขึ้นบ้านด้านสองเราได้ครับ
Düşman katledildi. Geri çekil.
โอ้โห เลนกลางเสียแค่ tower อย่างเดียวครับ เกมสุดท้ายของสปป.ลาวกับเวียดนามเลยครับสปป.ลาวนำไป 2-0 เลยครับแล้วก็เวียดนามเกมสุดท้ายเนี่ยต้องการ1แต้มด้วยครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะได้หรือเปล่าครับ ช้างดูเวดงกะ กอซ่าเดินเช็คป่าแล้วไปเจอมาเทล คาริน่าออกซ้ายเคลียร์เลสเดี๋ยวต้องดูกันละอะไรครับ โอ้เกมสุดท้ายตึงจริงๆครับ17 นาที 25-28 การเงินเวียดนามนำไปแล้วครับ 58,000 ต่อ 53,000 แล้วครับ โกสุ YTS ครับ สี่คนของสปป.ลาวโซนอขวาเน้นเล่นขวาอะไรครับโอนากาโตะเจอเดียรอสรีบพุ่งเข้าไปในป่าเซซิเลียนด้านหลังครับแรมเพจครับตัวเลดอย่างมอสโกจะทำยังไงซ้ายคาริน่าไปดูบูบับไม่เจอคิโมจิต้องถอยกลับมาครับวีจงเจ็บหนักครับโดนไปครึ่งรอดครับอีฟสโลกดในแบบสกิลใส่หน้าแรมเพจครับแรมเพจกดกันกายแต่ว่าไม่สามารถกันทางด้านของอีฟได้เอาวีจงบินใส่ด้านเซซิเลียนโดนก่อนแล้ววีจงเก็บด้านเซซิเลียนไปได้ด้านหลังมีคาริน่าไคน่าเคลียร์คิโมจิและคริมิจะพยายามที่จะลอดไปตรงนี้เรียบร้อยลิงเก็บมังด้านของมอสโกคาริน่าเก็บครินส์ไปได้แล้วเสียวีจงทันทีเป็น
Geri çekil. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
double kill จากคาริน่าเวียดนาม โอ้โหเวียดนามครับชาลูบีต้องถอยเลยครับตอนนี้ชาลูบีต้องถอยก่อนเลยครับหลังมีมาทิวครับมาทิวได้ของทัสเลตครับต้องถอยเลยครับมามีมาทิวไล่อีฟอยู่และอีฟต้องถอยจะไหวไหมมาทิวไล่อีฟแล้วตรงกลางเหลือชูคนเดียวไม่ไหวละครับเอาละครับเวียดนามคีฟตัวนี้จะเป็นคีฟที่ดันจบเลยไหมเพราะว่าอีฟอยู่ด้านหลังเนี่ยคาริน่าน่าจะเห็นแล้วด้วยครับหลิงก็เล่นอยู่กับเดียรอสโอ้แล้วเปิดโล่งเกินไปก็ไม่เล่นกลาง มาเทียวก็จะ สนใจแต่อีฟแล้วครับอีฟดึงเวลาให้กับเพื่อนครับนี่คือดึงเวลาให้ทีมงานของเวียดนามไม่เข้าไปตีป้อมเลยครับถือว่าการเล่นของอีฟเนี่ยชาญฉลาดมากๆช้างอนุบิดดึงเวลาให้กับเพื่อนแล้วเพื่อนเกิดมาแล้วครินส์จ่าย
Geri çekil.
damage เข้าไปอีฟทำได้แค่นี้แล้วครับเสียอมตะไปแล้วเวียดนามและอันเดอร์สกิลสวนทันทีโอ้โหช้างอนุบิสครับดึงเวลาได้สวยครับแล้ววีจงเข้ามา
Geri çekil.
wave 2เนี่ยลงใส่เวียดนามแน่นอนทัสเลนมาเทโอมีก่ออมตะอยู่คลีน่าต้องถอยเซซิเลียนจ่าย damage skill เวเข้าไปครับเดียลอสกับมาทิวกดกันกายคินไม่ไหว double kill เลยตรงนี้คาริน่าเก็บดาววีโจไปแล้วไฟกันเดือดเดือดเวียดนามได้อีกแล้วแล้วเสียยายโก้ทันทีครับเป็นหน้ามาทิวเก็บลิงออกไป โอ้โหฝั่งของ เวียดนามครับเราได้หลอดอีกแล้วครับเหลือแค่อีฟกับชูเลยครับกรอซ่าพยายามที่จะวินวอลถอยกลับมาทีมงานจากเวียดนามไม่รอช้าตีบ้าเลยครับสองเราจบไม่จบยังไงไหวไม่ไหวต้องการไม่ได้แล้วคีบเยอะจริงเกมนี้เดียรอดเก็บชูและเป็นชัยชนะของเวียดนาม